Map ใหม่ย่านคนชิลมาแล้วค่ะทุกคนหนีห่าวนะคะ ทุกคนก็วันนี้พี่ก็มากับไดโนลูกรักของพี่เองนะ ซึ่งวันนี้ติงติงไม่ว่างก็เลยได้มากับโนโนสองคนนั้นนี้ก็จะเป็นย่านคนชิลเก่านะคะ บรรยากาศรอบๆ ก็คล้ายๆ กับย่านคนชิลเก่าที่แบบเป็น map เก่านะ แต่เหมือนเขาจะปั้นโมเดลขึ้นมาใหม่นะทุกคน แต่ก็ทำให้เราหายคิดถึงเหมือนกันนะ เวลาเราเข้ามาแล้วเจออะไรแบบนี้เนาะไหนใครลองเข้าไปเล่นแล้วบ้างในย่านคนชิลเก่าตัวนี้ คอมเมนต์บอกพี่หน่อยว่าชอบไม่ชอบหรืออะไรตรงไหนบ้างนะคะ ทุกคน ในย่านคนชิลตรงนี้แต่ก่อนตรอกซอกซอยตรงนี้มันจะวิ่งเข้าไปได้นะทุกคนแต่ตอนนี้คือวิ่งไม่ได้แล้ว ทุกคนเห็นตู้ด้านขวามือพี่แวบๆไหมคะ ตู้ตัวนี้จะมีชุดเก่าๆแบบชุดซีซั่น1ซีซั่น2อะไรแบบนี้ให้ทุกคนลองสวมใส่ด้วยนะ แต่พี่ขอไม่ลองไปสวมใส่ละกันพี่อยากให้น้องๆเข้ามาลองเองมากกว่านะคะ ทุกคนขอ spoil ไว้แค่เท่านี้ สายทำคลิปพี่คิดว่าไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับย่านคนชิลเก่าแบบนี้นะ เข้ามาแล้วก็แบบว่าอุ้ยมาทำคลิปกับเพื่อนมาทำคลิปกับแฟนอะไรแบบนี้คือดีมากๆเลย ในจุดวาร์ปตรงนี้นะคะ ขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆหอคอยเกียรติยศไหมคะทุกคนใช่ไหมลองวิ่งรอบๆดูแล้ว พี่ก็มองสังเกตอยู่นะว่าเอ๊ะสรุปรูปปั้นตัวนี้คือเป็นรูปปั้นหน้าใครรูปใครอะไรแบบนี้ใครรู้บอกคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ต้นซากุระต้นนี้คือต้นซากุระคอยรักหรือเปล่าอ่ะทุกคน กลับมาดูน้ำพุข้างล่างกันดีกว่าค่ะทุกคน เมื่อก่อนคือพี่ไม่รู้ว่าถ้าเปิดขั้นสูงแล้วน้ำพุมันจะมีน้ำออกมาแบบนี้ด้วยนะทุกคนพี่ก็เลยแบบว่าเปิดเป็นแบบว่ามาตรฐานใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบเสาน้ำพุธรรมดา เอาละค่ะทุกคนใครที่คิดถึงย่านคนชิลเก่าก็สามารถมาย้อนวันวานได้กันนะคะ ในแผนที่ย่านคนชิลเก่านะ